เธอจำเป็นต้องลงมือรุนแรงขนาดนี้เลยเหรอ พี่เจียนหนูบอกแล้วไงว่าจะรีบจ่ายค่าเช่าห้องให้ ทำไมพี่ถึงรีบปล่อยห้องให้คนอื่นจังเลยล่ะคะ ฮะ ฮัลโหลพี่เอีย พี่เฉียน พี่เฉียน ถ้าไม่เห็นว่าเธอเป็นผู้หญิงฉันเอาคืนจนเธอได้ไปแล้ว โถ่เว้ย มีอะไรเหรอ เธอค้างค่าเช่างั้นเหรอ ใช่ ด้วยเหตุผลบางอย่างฉันเลยค้างค่าเช่ามาหลายเดือนแล้ว แต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะหาคนใหม่มาเร็วแบบนี้ ช่างเถอะ เรื่องเมื่อกี้ฉันไม่คิดจะบัญชีกับเธอละกัน ฉันให้เวลาเธอหนึ่งคืนรีบเก็บข้าวของออกไปซะจากที่นี่ซะ แต่ฉันไม่มีอะไรติดตัวเลยนะ นายช่วยให้ฉันพักด้วยก่อนจะได้ไหม นะนะนะ ห้องนี้ฉันเป็นคนจ่ายเงินเช่า เรื่องอะไรฉันจะต้องให้เธออยู่ด้วยล่ะ ถ้างั้นฉันเป็นแม่บ้านก็ได้แลกกับที่พัก แม่บ้านงั้นเหรอ ไม่เลวไม่เลว <laughs> ก็ได้ ตั้งแต่พรุ่งนี้ไป ซักผ้ากวาดบ้าน ทำกับข้าว ล้างห้องน้ำ ทั้งหมดหน้าที่ของเธอ มีคนใช้งานฟรีๆถือว่าไม่เลว กลางคืน เออ หืม กลางคืนแบบนี้ส่งเสียงอะไรกัน อู้หู หืม เอ้ย ลากประตูงั้นเหรอ มีฝีฝีมือเหมือนกันนี่หว่า ย่า ฮึบ คิดจะเอาตัวแม่บ้านฉันไปเหรอ ฝันไปเถอะ ไอ้พวกตีนแมวหนีไวชะมัด แต่ยังไงวันนี้ฉันจะต้องจับพวกแกให้ได้ อืมอืม ไม่ต้องตามไปหรอกพวกเขาเป็นลูกน้องของพ่อฉันเอง หา ถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่าเป็นเรื่องในครอบครัวเธอ ฉันคงไม่เข้าไปยุ่ง นี่นายไม่สงสัยสักหน่อยหรือไง ว่าทำไมพ่อของฉันถึงต้องส่งคนมาจับฉันด้วย ไม่อยากรู้ ฉันแค่อยาก แค่ว่าเธอเป็นแม่บ้านของฉัน เป็นคนของฉัน แค่นั้นก็พอ ฉันเป็นคนของนายตั้งแต่เมื่อไหร่กันยะ เจ็บเจ็บเจ็บ เลิกโวยวายได้แล้ว แล้วไปพักผ่อนซะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะซื้อของยามาให้ ตกลงแล้วใครเป็นแม่บ้านกันแน่เนี่ย ตอนเช้า อะไรกันจะโหดร้ายเกินไปแล้ว อะไรจะแพงขนาดนี้ ทั้งที่ประสิทธิภาพเทียบกับโอสถที่ไม่ติดเลยสักนิด เดี๋ยวก่อนนะ นี่แหละหนทางรวยของเรา อ่านก่อนใครได้ที่เพจเคล็ดวิชามหาเซียนฝากลงแรก ฝากลงที่แรก เว็บนี้นะครับเคล็ดวิชามหาเซียน เอาละตอนต่อไปกันเลย เอาละครับตอนที่สามนะครับ มาเริ่มกันเลย นี่ก็ มาหาครึ่งวันแล้วยังไม่ได้สักอย่างเลย นอกเมือง หนานโจว มณฑลเสฉวน ใต้ทะเลสาบนี่มีแพร่ทิพย์อยู่หนึ่งต้นก็ข่มกอแก้ขัดได้แหละนะ นั่นใคร เอิ่มตามที่เครื่องมือชี้คงอยู่ใต้ทะเลสาบนี่แหละเฮ้ยมีคนอื่นอยู่อีกด้วยนึงเหรอ ไอ้หนูวันนี้ข้าผู้อาวุโสผู้นี้ ทำพิธีกรรมที่นี่พิธีกรรมละตา เจ้ารีบออกไปซะดีกว่า ท่านผู้อาวุโสกำลังแสดงหนังกำลังภายในอยู่หรือไง จะพัก จะพักกะยาจกอะไรอย่างนี้เหรอ ไอเด็กเวรถามว่าฉันเป็นขอทานสกปรกงั้นเหรอ ไอเด็กไร้มารยาทมารยาทวันนี้ฉันจะทำให้เธอ ได้รู้ซึ้งฤทธิ์เดชของฉันผู้อาวุโสโอจริงเขาลุน ชานะท่านผู้อาวุโสผมกลัวแล้ว เจ้าเด็กไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงก็ได้ฉันแสดงฝีมือเล็กน้อย ให้แกตกใจเล่นเดี๋ยวรอได้ยาทิพย์มาเมื่อไหร่ก่อนเถอะ ข้าจะไล่เวทมนต์ลบความจำแกลืมเรื่องยาทิพย์ไปเลย ไม่เห็นจะมีอะไรเลย กันเธอจะเห็นจะเข้าอะไรนี่เรียกเวทมนต์เสาะตำแหน่งเป็นพลังที่ ใช้ความลึกจากภายในเว้ย ฉันจะสอดตำแหน่งอีกเดี๋ยวก็อยู่ในน้ำไม่ใช่หรือไงถ้าตะแก่นี่เอาขึ้นมาได้จริง ก็จะช่วยเราได้เยอะจริงเลย อ่าฮ่าโอสถทิพย์อยู่ที่นี่จริงด้วย ขึ้นหม้อ นี่นี่มันเกิดอะไรขึ้น หรอวิญญาณไม่ว่างเปล่านั่นเหรอ อสูรทิพย์ เฝ้าปกป้องลืมประโยคนี้ไปแล้วหรือไงครับ หรือว่า สัตว์อสูรออกมาทั้งตัวขนาดนี้คุณหนีไม่พ้นแล้ว กลับมา ฉันต้องการแค่โอสถไม่ได้ต้องการฆ่าใคร แกไปซะ นี่เจ้าสั่งสัตว์ประหลาดได้งั้นเหรอ รากทิพย์โอสถนี้ฉันให้แก เอาไปปลูกในทะเลต่อไป แค่ไม่กี่สิบปีก็จะได้หญ้าแพทย์มาอีกต้น เมื่อเจ้าเอารากให้มันไปรู้ไหมว่ารากนั้นเป็นวัตถุดิบที่ดีมากเชียวนะ ถ้าไม่มีหญ้าทิพย์ ไม่ช้าก็เร็ว ไอ้เวทมนต์ที่นี่จะหดหายมันก็ต้องตาย งูยักษ์นั่นก็บำเพ็ญเพียรมามากกว่าร้อยปี ตับงูนั่นเองก็เป็นของล้ำค่าจะช่วยให้การบ่มเพาะพลังก้าวหน้าเร็วขึ้น ปล่อยมันไปแบบนี้เท่ากับเสียของชัดๆ ตับงูเล็กๆแค่อันเดียว ผมจะไปสนใจทำไมกันล่ะ เธอเป็นใครกันแน่ จบแล้วนะครับ อ่านก่อนใครได้ที่เพจเคล็ดวิชามหาเซียนนะครับ อย่าลืมไปติดตามเขากันด้วยนะครับ